สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับช่อง ก.การยางดัมซิ่งเหมือนเดิมครับ เรามาดู โอ้ ทางขึ้นบ่อโหดๆ เป็นสระชาวบ้านนะครับ ไม่ใช่งานหนองนะ วันนี้เราวิ่งกันอยู่แปดคันครับ โอ้ กูสิกลิ้งตกบ่เนาะ ครับ อยู่กับเจ้าแคเทอร์พิลลาร์ 320B นะครับ รถร่วม ครับ หมูบินดินด่วนครับ เดี๋ยวเรารอชมแต่ละคันขึ้นบ่อครับผม ครับ MTR ถอยไปใส่ดินแล้วครับ ใส่ 4 ตักครึ่งครับผม อันนี้เราจะเปิดหน้ามันก่อนนะครับ เอาทรายออกก่อน แล้วก็จะขุดลึกอีกรอบหนึ่ง ครับ ตักที่ 4 ครับ โอ้ เต็มแล้วครับ นิ่มๆ ครับ EH 700 หกสูบ โอ้ ขึ้นนิ่มอย่างกับดึงสโลว์ครับ โอ้ ลั่น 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 โอ้ย เฮ็ดหาหลาย เกือบแม่นใส่เอาเสาเขาบ่กูว่า ครับ ฟูโซ่ 6M60 เทอร์โบครับผม นะครับ ตักที่ 4 แล้วครับ เต็มกองออกได้ เสียงเหมือนรถทัวร์เลยครับคันนี้ เย็ดเข้ นี่มันสแกนเนียชัดๆ ครับ นิ่มๆ ครับ เดก้า 195 ครับ คันนี้พักฮะนะครับผม ฮะมาปูเลย ครับ ตักที่ 4 ครับผม เต็มแล้วครับ เสี่ยโอครับ จากอำเภอปราสาท วนนิดเดียวครับ แต่เสียงเพราะ อ้าว รถร่วมทำไมไม่มา ครับ FC 9J ครับ สามช่าหาเพื่อนครับผม จักหมู่อยู่ทางไหนเบิด เสียงเพราะมากครับคันนี้ หอนยาวๆ ครับ ตรงนี้หนืดนะครับ ตะกี้ ยังกำลังมีอาการเริ่มจะหนืดอีกแล้ว ครับ ตักที่ 3 ครับ สวยมากครับคันนี้ คมทั้งหน้าทั้งหลังเลย แถบบาดมือครับ คมมาก ถือว่าแต่งได้ลงตัวครับ ของพี่เจริญยิ่งดินด่วนครับคันนี้ <laughs> แกอาจจะหลับในอยู่ โอ้ ขึ้นนิ่มๆ เลยครับ เนี่ยครับ ข้อดีรถห้างครับ ประหยัดน้ำมันด้วย โอ้โห อีพอก้อนดินโคโลเลย โอ้ เสียงหอนเพราะครับ ครับผม นี่ปีกนกครับ เครื่องเป็น HO7D เทอร์โบครับผม อู้ อาระ หม้อก๋วยเตี๋ยว หม้ออะไรใหญ่แท้ โอ้ ดูแต่เขา อีพอกูอย่าไปบินในบ้านเด้อ เขาสิด่ามึงได้ โอ้ สวยครับคันนี้ จากอู่อีสานใต้ดำแต่งครับ เสี่ยอัน ครับเต็มแล้วครับ เนี่ยวิ่งอยู่4ตักเต็มนะครับผม สนุกรถดำอะครับ มาไม่ต้องรอนาน คนขับคันนี้บอกว่าสูบบุหรี่ได้2ปื๊ดเอง โอ้ มีหวอก็เล่นไป โอ้ โอ้ ท้ายคันนี้อีก3เที่ยวกูเป็นมะเร็งเลย นี่ครับ HO 7D ป๋าหำครับ195รถตะแก่ครับ ไอ้นี้เป็นยางเรเดียน6เส้นเลยนะครับผม บอกเลยแอร์โคตรหนาวครับคันนี้ เน้นเดิมๆครับให้ลูกน้องครับ ครับเต็มแล้วครับ มาแล้ว คันนี้รอบเร็วครับ เดี๋ยวรถน้ำแข็งรถน้ำแข็งเดี๋ยวเลย เดี๋ยว ครับไปได้ ครับรถ ฮีโน่เสียโจ้จากบ้านกวดครับ ปกติแล้ววิ่งกับหจก.เรืองแสงครับคันนี้ โอ้กันชนเปอร์เซียด้วย ลั่นครับคันนี้ลั่นจริง ทั้งท่อทั้งเครื่องเสียงทั้งเตรครับ มาได้หมดเลย เรามาชมขึ้นบอกันครับว่าจะเป็นยังไง ครับเอารถมาจอดรอแล้ว ลงมาถ่ายคลิปต่อครับ น่าจะเกือบเต็มแล้วแหละ แมคโครถือว่าโอเคครับไม่โหลดไม่อะไรละ เอามา โอ้ เสบดากครับ โอ้ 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 กระเตือนเห็บ โอ้ไปอีก2เที่ยวหูกูพังเลย ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกอกันยางน้ำซิ่งนะครับผม